สวัสดีครับอาจารย์ที่เคารพและเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้าชมวิดีโอนี้นะครับ วันนี้นะครับผมจะมานำเสนอเรื่องฐานข้อมูล ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของรายวิชาการจัดการเอกสาร หรือ Record Management เราจะมาดูว่าฐานข้อมูลมันเป็นมาอย่างไงนะครับ ฐานข้อมูลนะครับ หมายถึงกลุ่มของข้อมูลที่มีความสัมพันธ์กันนำมาเก็บรวบรวมเข้าเข้าไว้ด้วยกันอย่างมีระบบและข้อมูลที่ที่ประกอบกันเป็นฐานข้อมูลนั้น ต้องตรงกับต้องตรงกับวัตวัตถุประสงค์การใช้งานขององค์กรเช่นกัน เช่น ในสำนักงานก็เก็บรวบรวมข้อมูลตั้งแต่หมายเลขโทรศัพท์ จนหมายเลขโทรศัพท์ของผู้ที่มาติดต่อจนถึงการเก็บเอกสารทุกอย่างของสำนักงานนะครับ นี่คือวงจรชีวิตของฐานข้อมูลนะครับ ก็จะมีการสร้างการผลิต การนำไปใช้ การจัดการฐานข้อมูล การสืบค้น การค้นคืน ฐานข้อมูล การทำลาย มาดูอันแรกนะครับ คือการสร้างฐานข้อมูลนะครับ ในการสร้างฐานข้อมูลนั้น ต้องมีการวางแผนโครงการเป็นอันดับแรกนะครับ ในการผลิตต้องศึกษาความเป็นไปได้ การวางแผนฐานข้อมูลจะต้องเป็นส่วนหนึ่งของแผนกลยุทธ์ขององค์กรเพื่อสนับสนุนกิจกรรมต่างๆขององค์กรนั้นได้นะครับ และก็พอวางแผนเสร็จ ก็มีการออกแบบนะครับ หรือดีไซน์ วัตถุประสงค์หลักในการออกแบบฐานข้อมูลคือการสร้างฐานข้อมูลที่มีประสิทธิภาพเพื่อตอบสนองต่อความต้องการของผู้ใช้งาน เป็นการกำหนดโครงสร้างของฐานข้อมูลเพื่อให้เกิดความถูกต้องสะดวกและรวดเร็ว การวิเคราะห์และออกแบบระบบคือหาความต้องการนะครับของระบบที่จะพัฒนาขึ้นว่าจะมีประสิทธิภาพในการทำงานอย่างไร อันที่สามนะครับ หลังจากออกแบบเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็นำมาสร้างบนโปรแกรมนะครับ โปรแกรมฐานข้อมูลที่นิยมใช้อยู่ในปัจจุบันนะครับ มีหลายตัว โดยแต่ละโปรแกรมจะมีความสามารถที่แตกต่างกัน บางโปรแกรมใช้ง่าย ราคาถูก แต่แต่จะจำกัดขอบเขตในการใช้งาน ก็ก็เช่นนะครับ Microsoft Access ดี เบส Foxpro Clipper Foxbase เป็นต้นนะครับ บางโปรแกรมมีความสามารถในการทำงานสูง แต่ใช้งานยาก และเสียค่าใช้จ่ายจำนวนมาก เช่น Oracle เอ เอ พี ดี บี ทู เป็นต้นนะครับ นี่คือหน้าตาของ Microsoft Access นะครับ อันนี้คือของ เอส คิว แอล นะครับ ต่อไปนะครับ หลังจากสร้างฐานข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ จะนำมาใช้งานนะครับ เป็นขั้นตอนที่นำฐานข้อมูลที่พัฒนาเสร็จสมบูรณ์แล้วนำมาใช้งานจริง เมื่อฐานข้อมูลผ่านขั้นตอนการประเมินผลที่ การประเมินผลเป็นระบบที่สมบูรณ์แล้ว พร้อมให้ผู้ใช้งาน ได้ใช้งานต่อไป ก็เป็นขั้นตอนการดำเนินการโดยการจัดมีการฝึกอบรมให้แก่ผู้ใช้งานจริง เพื่อให้เข้าใจการทำงานของระบบและสามารถใช้งานโปรแกรมได้อย่างไม่มีปัญหา ซึ่ง ช่วงแรกก็อาจจะมีปัญหาเพราะความไม่คุ้นเคยนะครับ จึงต้องมีการ คอยควบคุมและดูแลการตรวจสอบการทำงานของระบบงานที่พัฒนาขึ้นมาใหม่นะครับ ต่อไปเป็นวัฏจักรที่สาม ของฐานข้อมูลนะครับ เป็นการจัดการฐานข้อมูล การจัดการฐานข้อมูลคือการ บริหารแหล่งข้อมูลที่ถูกเก็บรวบรวมไว้เป็นศูนย์กลาง เพื่อตอบสนองต่อการใช้งานอย่างมีประสิทธิภาพและลดการซ้ำซ้อนของข้อมูล รวมทั้งลดความขัดแย้งของข้อมูลที่เกิดขึ้นภายในองค์กรด้วย ตัวอย่างก็คือการจัดการฐานข้อมูลในปัจจุบัน เช่น ฐานข้อมูลผู้ใช้โทรศัพท์ ฐานข้อมูลหนังสือวารสารในห้องสมุด ฐานข้อมูลนักศึกษา ฐานข้อมูลประชากร ฐานข้อมูลศิลปวัฒนธรรมไทย และฐานข้อมูลด้านงานวิจัยเป็นต้นนะครับ การจัดการเอกสาร เอ้ย ไม่ใช่นะ การจัดการฐานข้อมูลก็ต้องอาศัยโปรแกรมในการทำงานนะครับ โปรแกรมที่กล่าวตอนสร้างฐานข้อมูลนะครับ ก็คล้ายๆกันกับ คล้ายๆกันกับการจัดการนะครับ เอาโปรแกรมก็ได้แก่ Access Oracle Informix DBase FoxPro Paradox ก็คล้ายๆกันกับการสร้างนะครับ ผมจะข้ามไปเลยนะ มาดูวัฏจักรที่สี่คือการสืบค้นหรือการค้นคืนในฐานข้อมูลนะครับ เทคนิคการสืบค้นนี้ก็จะใช้ในแบบ ฐานข้อมูลพวกวารสารหรือหนังสือต่างๆนะครับ ก็จะมีเทคนิคดังนี้นะครับ คือ อันแรกนะครับคือการสืบค้นแบบง่ายหรือพื้นฐาน เป็นการสืบสืบค้นแบบ สะดวก แต่ยังไม่ครอบคลุมเท่าไหร่นะครับ มาดูอันแรกกันเลยคือ ค้นหาแบบชื่อผู้แต่ง เป็นการค้นหาแบบชื่อบุคคล กลุ่มบุคคล นามปากกาหรือชื่อหน่วยงาน องค์กร ที่เป็นผู้แต่งบทความหรือหนังสือนะครับ ผู้ใช้ก็ผู้ใช้ผู้ค้นหาก็ต้องรู้จักชื่อผู้แต่งนะครับ มาดูอันที่สอง เอ้ย ไม่ใช่ครับ มาดูตัวอย่างการ สืบค้นชื่อผู้แต่งนะครับ ครับ คืออันแรกนะครับ เป็นยศถาบรรดาศักดิ์นะครับ คือหม่อมราชราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมช ก็จะค้นหาโดยใช้คำว่าคึกฤทธิ์ปราโมชแล้วใช้ยศไว้ข้างหลังนะครับ เพราะเป็นยศที่สูงเราไม่ควรตัดออกนะครับ แล้วมาดูอันที่สองคือร้อยตำรวจเอกปุรชัยเปี่ยมสมบูรณ์ ให้ค้นหาโดยชื่อปุรชัยเปี่ยมสมบูรณ์ก็ตัดยศออกนะครับ ตัดยศและตำแหน่งออก ดูอันที่สามครับ เป็นการสืบค้นแบบใช้ชื่อชื่อเรื่อง เป็นการสืบค้นข้อมูลโดยชื่อเรื่อง ชื่อหนังสือ ชื่อบทความ เรื่องสั้นต่างๆนะครับ การค้นหาโดยชื่อเรื่องนี้เป็นการค้นหาแบบเจาะจง ดังนั้นผู้ค้นหาต้องรู้จักชื่อเรื่องนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เรื่องเพลงรักในสายลมหนาว เรื่องอินเทอร์เน็ตสำหรับผู้เริ่มต้น และเรื่อง Engineering Analysis <laughs> มาดูอันที่สามนะครับ เป็นการค้นหาแบบหัวเรื่องหรือ subject heading หัวเรื่องนะครับคือคำหรือวลีที่กำหนดขึ้นมาเพื่อใช้แทนเนื้อหาของหนังสือบทความงานวิจัย วิทยานิพนธ์หรือทรัพยากรสารสนเทศต่างๆนะครับ พอดีไม่มีตัวอย่างนะครับ มาดูอันที่สี่เลยครับ อันที่สี่คือคำสำคัญหรือ keyword นะครับ keyword คือการค้นหาด้วยคำหรือวลีที่กำหนดขึ้นมา เพื่อใช้แทนเรื่องที่ต้องการค้นหา โดยทั่วไปคำสำคัญก็จะมีลักษณะที่สั้นกระทัดรัดได้ใจความมีความหมายนะครับ ต่อไปมาดูการค้นหาแบบขั้นสูงหรือ Advanced Search นะครับ เป็นการค้นหาที่ซับซ้อนมากกว่าแบบพื้นฐานนะครับ โดยมีเทคนิครูปแบบการค้นหาที่จะช่วยให้ผู้ค้นหาสามารถจำกัดขอบเขตการค้นหาหรือค้นหาแบบเจาะจงได้มากกว่านะครับ มากกว่าแบบเบสิกนะครับ มาดูอันแรกนะครับ เป็นการสืบค้นแบบใช้ตรรกะบูลีน หรือ Boolean Logic หรือการค้นหาแบบใช้ Operator เป็นการค้นหาแบบใช้ตัวเชื่อม สาม ตัวคือ and or not นะครับ มาดูวัฏจักรอันสุดท้ายของฐานข้อมูลนะครับว่ามันจะมีการทำลายยังไง การทำลายฐานข้อมูลนะครับ ก็คือโปรแกรมต่างๆก็จะมีการเก็บฐานข้อมูลนั้นไว้นะครับ ก็เข้าไปที่โปรแกรมนั้นที่จัดการฐานข้อมูลนะครับ ก็คลิก อย่างเช่นผมจะยกตัวอย่างในที่นี้ก็คือเป็นโปรแกรม MySQL Management นะครับ แล้วก็คลิกที่เมนู MySQL Management นะครับ ข้างล่างนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็มันจะมีราย list ของฐานข้อมูลนะครับ ว่าจะมีกี่อัน เราก็เลือกฐานข้อมูลที่ต้องการจะลบโดยการติ๊กข้างหลังคือ select แล้วกดปุ่ม delete ข้างล่างนะครับ ก็จะมีหน้าต่างยืนยันขึ้นมาให้กดโอเคนะครับ เรากดโอเคก็จะลบฐานข้อมูลนั้นได้นะครับ เป็นการทำลายอีกแบบหนึ่งนะครับสำหรับผมนะครับนายณัฐพล ทิพย์ปัญญานะครับ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ